สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีจอ ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ในคำทำนายชุดนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย แต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะคำทำนายชุดนี้อาจจะออกมาในด้านลบ ซึ่ง เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังนะในเรื่อง การที่คุณจะ ไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรกับใครบางคนในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์ มันจะมี สถานการณ์ที่ คุณเนี่ย จะเสียเปรียบ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นการกระทำของคุณเองที่ปฏิบัติกับคนรอบข้างหรือไม่เช่นนั้นเขาก็อาจจะเข้ามาปฏิบัติกับคุณ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ตรวจสอบ ความคิดการกระทำของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นก็ การกระทำของคนใกล้ตัว นะหรือใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาชักชวนคุณนะเข้าไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรร่วมกับเขา เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ คิงถือเหรียญแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายถึงสถานการณ์ในเรื่องการลงทุนมันก็จะมีใครบางคนที่มองหาเหยื่อ ใครบางคนที่ถูกเอาเปรียบในความจริงใจในเหตุการณ์นี้ อะไรที่บ่งบอกว่าเรื่องราวมันจะออกมาในลักษณะนั้น นั่นก็คือ ไพ่8ดาบแล้วก็ไพ่9ไม้เท้าบวกกับไพ่5เหรียญ เป็นสถานการณ์ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ หลวมตัว หลงเชื่อที่จะไปทำอะไรร่วมกับใครบางคนในเรื่องธุรกิจการลงทุน อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณเข้าไปติดกับดัก แล้วก็ คุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ในเรื่องส่วนแบ่งในเรื่องผลประโยชน์เป็นสถานการณ์ที่คุณ เป็นฝ่ายเสียเปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วคุณจะได้รู้ธาตุแท้ของคนคนนี้ที่ ตอนแรกเนี่ยเข้ามาชักชวนกับคุณนะให้คุณไปทำอะไรร่วมกับเขานะสร้างภาพ ให้ความหวัง กับคุณ ต่อให้คุณคนคนนี้นะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงในเรื่องเงินทองนะ มีภาพพจน์ที่ดีเลยแหละ แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ระวังในเรื่องเอกสารสัญญา หรือพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณไม่รอบคอบ คุณเปิดโอกาส เปิดช่องโหว่ให้คนคนนี้เนี่ย เขาพร้อมที่จะหักหลังคุณ เขาพร้อมที่จะเอาเปรียบคุณ เพราะเขาเป็นพลังงานของไพ่ คิงถือเหรียญ เป็นคนที่มีประสบการณ์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว แล้วเขาเห็นเงินเนี่ยมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด มีค่ากว่าความ สัมพันธ์ที่ดีหรือความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องตรวจสอบ ตัวคุณเอง หรือว่าตรวจสอบใครบางคนที่จะเข้ามา หรือว่าการที่คุณจะร่วมทำอะไรกับเขา คุณต้องคิดให้ดีเลย เพราะไพ่ The Outcome เนี่ย อย่างที่บอกเป็นไพ่8ดาบ ไพ่5เหรียญ ไพ่9ไม้เท้านะ เป็นสิ่งที่ใครบางคนจะเข้ามา เอาเปรียบทำร้ายจิตใจคุณ คุณจะเจอสถานการณ์บังคับ ที่ อาจจะต้องลุกขึ้นมาเนี่ยทำอะไรบางอย่าง เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคุณ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง อันเนี้ยมันจะมีการเผชิญหน้ากัน เป็นพลังงานของไพ่ The Chariot ด้วย แล้วก็ไพ่ The Justice ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณป้องกันเป็นอย่างดี ไอ้เรื่องราวเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะ หรือคุณอาจจะไม่เสียเปรียบเขา เพราะว่า ในเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ ต่อให้มีการเผชิญหน้ากันในเรื่องทางกฎหมาย ถ้าคุณไม่รอบคอบตั้งแต่แรกนะ กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ก็จะเข้าข้างคนขี้โกงนะ คุณจะถูกเอาเปรียบ คุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในสถานการณ์นี้ มันค่อนข้างที่จะเลวร้ายขนาดนี้เลยแหละ ถ้าเกิดว่าคุณ เปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไร หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ ก็ขอให้คุณหลีกเลี่ยงนะ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ จะลองก็ไม่เป็นไร เพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ มีชื่อเสียงมีเครดิต แล้วคุณคิดว่าคุณ คิดที่จะพึ่งพาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้วคุณมั่นใจในตัวเองคุณก็ลองดู นะแต่คุณก็ต้องมีหลักฐาน มีสัญญาอะไรที่ร่างขึ้นจากทนายรีบทำไปก่อนเลยเหมือนเป็นการแก้เคล็ดนะก็ขอให้คุณโชคดีในเรื่อง การงานในเรื่อง การลงทุนทำอะไรร่วมกับใครในเรื่องผลประโยชน์ ส่วน สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอีกก็เหมือนกันในเรื่อง กรณีว่าถ้าคุณเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเนี่ยนะมันก็จะมีสถานการณ์บังคับ จากเจ้านายของคุณที่บางครั้งเนี่ย เขาอาจจะเอาเปรียบคุณนะไม่ว่าจะเป็นการ ตัด พนักงานหรือว่าให้คุณเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้น แล้ว เหมือนกับว่าคุณถูกกดขี่ข่มเหงนะไม่ได้รับความเป็นธรรม อย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ยในเรื่องผลประโยชน์ของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณควรมีควรได้เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ทำตามที่พูดเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า ทีนี้ในสถานการณ์นี้เนี่ย การที่เขาเอาเปรียบคุณการที่เขากดดันทำกับคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยต้องลุกขึ้นมาสู้นะเพราะว่าพลังงานของไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของเจ้าของกิจการหรือเจ้านายที่ มองเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็ กดขี่ข่มเหงเอาเปรียบ ลูกจ้างบริวาร ก็เป็นสถานการณ์ที่ อาจเป็นไปได้ที่ ใครบางคนเนี่ยถูกกดดัน จนต้องลุกขึ้นมา ฟ้องร้องหรือว่าทำอะไรบางอย่าง ที่เป็นการเผชิญหน้ากันกรณีว่า คุณอาจจะถูกบีบออก ถูกจับผิดถูกกลั่นแกล้งให้ออกจากงานโดยที่ว่าไม่จ่ายค่าตกงานหรือว่าค่าสินไหมอะไรที่คุณควรจะได้นะเพราะอันนี้เป็นการ ลักษณะที่ว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้งทีนี้เนี่ยในเมื่อ ถ้าคุณแบบว่า ถูกกดดันขนาดนั้นเนี่ยคุณก็จะลุกขึ้นมาสู้ใช้ กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทน จัดการปัญหาให้กับคุณ แต่บอกได้เลยว่าในเหตุการณ์นี้แม้แต่กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยก็จะไม่เข้าข้างคนที่ถูกรังแก เพราะว่า มันเป็นพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า คุณจะไม่ได้รับความยุติธรรม หรือ คนที่คุณดิวกับเขาคนที่คุณมีปัญหากับเขาเนี่ยนะเป็นพวกเจ้านายนายทุนเป็นเจ้าของกิจการคนพวกนี้เขามีเงินมีอำนาจบางครั้งเนี่ย ความยุติธรรมเนี่ยมันก็จะไม่เกิดกับฝ่ายที่ถูกรังแกแต่คุณเลือกที่จะทำเพราะอะไรเพราะอยากจะประจานความชั่วร้ายของคนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้อะไรคุณก็ยังอยากที่จะทำแต่อันนั้นก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าในเมื่อ คุณไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วอะ ถ้าเป็นผู้จัดผู้จัดก็ลุยเหมือนกันนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกกลั่นแกล้งคุณถูกบีบบังคับ จากนายทุนจากเจ้านายที่เขาเอาเปรียบคุณ ก็เตรียมทำใจแล้วกันว่าบางครั้งเนี่ยโชคมันอาจจะไม่เข้าข้างคุณนะ ก็ขอให้คุณโชคดีเป็นกำลังใจให้กับคุณ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องทนอยู่กับ คู่ครองที่เอาเปรียบนะที่ เห็นแก่ตัวปฏิบัติกับคุณเหมือนคนจนตอกเหมือนคุณเป็น อะไรอะเป็นทาสนะแล้วก็ ปฏิบัติกับคุณอย่างเห็นแก่ตัวคือไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคู่ครองเลยทีนี้เนี่ยในเหตุการณ์นี้มันก็เลยผลักดันให้ ความสัมพันธ์ของคุณไปต่อไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณพยายามที่จะอดทน ทีนี้ในเหตุการณ์นี้ ก็ กรณีว่า ถ้าคุณทนไม่ไหวคุณไปต่อไม่ได้บางคนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ทนายนะเข้ามาเป็นตัวกลาง ในการที่ว่าจะช่วย หยุดพฤติกรรมของคนคนนี้หรือพยายาม ที่ว่าจะพาตัวคุณเองเนี่ยออกจากสิ่งที่ ตายซากความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยถูกเอาเปรียบแล้วก็มองไม่เห็นอนาคตมีแต่จะฉุดให้ตัวคุณตกต่ำแล้วก็เสียเวลา ไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้รับความเป็นธรรมปฏิบัติกับคุณเหมือนกับว่า เป็นพวกเจ้าเล่ห์ต้องมีอันนู้นอันนี้มาต่อรองแบบว่าไม่ได้ให้เกียรติกันเลยอ่ะเหมือนคุณถูกหลอกใช้อันนี้นะสถานการณ์บางคนเนี่ยที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาจะต้องใช้ผู้รักษากฎหมายเนี่ยมาช่วย ว่าความแทนเขาอย่างน้อยเนี่ยเรียกเอา ความเป็นอิสระของตัวเขาเองกลับคืนมาจากคนที่แบบว่า หน้าเลือดอ่ะคนที่ ได้ชื่อว่าเป็นคู่ครองแต่ว่าปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นทาสนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นส่วนบางคนที่มีปัญหาแล้วก็มีเรื่องราวมีคดีความฟ้องร้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ในเหตุการณ์นี้เนี่ย สิ่งที่คุณรอคอย ในเรื่องการหย่าในเรื่อง สินไหมอะไรต่างๆสิ่งที่คุณจะได้รับนะข่าวมันก็จะมีเข้ามา แต่บอกได้เลยว่ามันอาจจะเป็นไปในด้านลบคุณอาจจะเสียเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเป็นสิ่งที่เขาแพลนมาตั้งนานแล้ว แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย ในความรู้สึกของคุณอ่ะคุณก็คิดว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณ อยากที่จะ เป็นอิสระนะไม่อยากที่จะขึ้นอยู่กับคนคนนี้ไม่อยากให้เขาเนี่ยหลอกใช้คุณหรือไม่อยากให้เขาเนี่ย มาควบคุมหรือว่ามา มีอำนาจ กับชีวิตคุณอะ เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนคุณต้องการที่จะ หลุดพ้นจากตรงนี้แล้วคุณไม่แคร์หรอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าหรือคุณออกจากตรงนี้เนี่ยความมั่นคงในเรื่องเงินทองคุณอาจจะไม่มีนะหรือว่าความมั่นคงในด้าน หน้าที่การงานความเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ชั่วโมงเนี่ยเหมือนคุณต้องการที่จะหลุดพ้น แล้วก็ ผลการตัดสินนะทางกฎหมายก็อย่างที่บอกอะ คนที่ได้เปรียบ ก็ อาจจะชนะนะคนที่ถูกรังแกก็ยังจะเสียเปรียบต่อไปอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ขอ เอาใจช่วยนะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าคุณหลุดพ้นจากตรงนี้ไปนะมันก็ไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะกับการที่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับการที่คุณจะต้องอยู่กับใครบางคนที่ เอาเปรียบคุณนะมองเห็นคุณเป็นเหมือนขี้ข้าไม่ใช่คู่ครองไม่ใช่คนรักอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะบั่นทอนจิตใจ แล้วก็การที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่อะนะ ต่อให้คุณเริ่มจากศูนย์นะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคุณจะสร้างแล้วก็หาของคุณเองได้อันนั้นก็คือไพ่ The Outcome ในอนาคตนั่นก็คือไพ่คิงถือเหรียญทุกอย่างนะมันก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณด้วย ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยู่กับเขาคุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมาตลอด แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไม่มีเขารับรองคุณไปได้ดีเลยแหละคุณไปได้ สวยเลยนะแล้วมีความสุขด้วยอันนี้ก็เป็น สรุปผลการทำนายของคนที่เกิดในปีจอ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ